วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม เป็นวัดเก่าแก่สมัยทวารวดี มีพระพุทธรูปที่เก่าแก่คือ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนพันปี ที่มีชื่อเรียกว่า หลวงพ่อสังฆ์ ศรีสรรเพชญ ซึ่ง มีพระพุทธลักษณะที่งดงามมากๆค่ะ ซึ่งพระนอนพันปีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง นี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ของวัดแห่งนี้ค่ะ